สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาทำเมนูนะคะยำไก่ยอนะคะพริกไทยดำขนมจีนรับประทานกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูวัตถุดิบเลยค่ะ ว่าวัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบที่มีนะคะก็จะมีไก่ยอพริกไทยดำ มีขนมจีน มีหอมหัวใหญ่ กระเทียม พริกแห้ง มะนาว ต่างโอ น้ำปลา ชูรส และก็น้ำตาลนะคะ มาเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาลงมือทำยำแซ่บๆรับประทานกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะนำเครื่องต่างๆของเรานะคะ มาหั่นเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตอนนี้นะคะวัตถุดิบต่างๆของเรานะคะก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาลงมือเตรียมพร้อมนะคะที่จะปรุงรสยำแซ่บๆของเรานั่นเองค่ะ ก็คือยำไก่ยอพริกไทยดำอุบลของเรานะคะ ใส่ขนมจีนรับประทานกันค่ะ มาเลยจ้ามาปรุงรสกัน ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะนำภาชนะมานะคะ แล้วก็ใส่ไก่ยอของเราลงไปเลยค่ะ เราก็จะตามลงไปด้วยขนมจีนนะคะ ตามลงไปด้วยนะคะพริกแห้งพริกปั่นของเรานะคะ ใครชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากแค่ไหนก็สามารถใส่และเติมลงไปได้เลยนะคะ ปรุงรสด้วย น้ำปลานะคะ ส่วนน้ำปลาของเรานะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะจนเกินไปนะคะ แล้วก็ตามลงไปด้วยผงนัวของเราค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เราจะยำคลุกเคล้าก่อนนะคะ แล้วก็ชิมดูรสชาตินะคะ ว่ารสชาติของเราพอดีหรือยัง เพราะว่า น้ำยำของเรานะคะ เราปั่นผสมทั้งน้ำปลาชูรสและก็น้ำตาลทรายไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ มันจะเค็มเกินไปและไม่มีรสชาติพอดีนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องชิมก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะปรุงรสเพิ่มนะคะ เราก็จะคลุกเคล้านะคะ ให้ยำของเรานะคะ เข้าน้ำเข้าเนื้อค่ะ เมื่อส่วนผสมต่างๆของเรานะคะ เข้าน้ำเข้าเนื้อเราก็จะมาใส่เครื่องหอมของเราก็คือหอมหัวใหญ่นะคะ ต่างอูต่างๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อความหอมนะคะ คลุกเคล้าค่ะ ตอนนี้ก็ได้กลิ่นนะคะ ได้กลิ่นต่างโอของเราเนาะที่มีกลิ่นหอมระมุนนะคะ มาเลยค่ะ เราจะมาชิมรสชาตินะคะ รสชาติของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็เตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูยำไก่ยอนะคะพริกไทยดำนะคะ ของเราก็ทำได้ง่ายๆนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำทานก็ลองทำทานดูนะคะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟรับประทานกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามากด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ใครเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องของน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ